ไปดีทานูุ้ซ้อมสำหรับคลิปนี้บ่าวสะจิกสิบห้าทานเลาะของจากชัยบุรีไปล้วงข้าบางเนาะถามาเบิ่งเส้นทางนํำกันว่าอ่าสิใช้เวลาเดินทางจักหน้าที่เนาะตอนนี้บ่าวสะจิก,เ,กจเริ่มต้นเดินทางเก่ามงหาสะจเนาะระอย่างทางประมาณหกสิบสี่กิโลเนาะอันนี้ก็คือบ้านเลาะของเนาะบ้านเลาะของเรียบตามแม่น้ำคลองเนาะเมื่อนี้สิมาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเนาะครั้งแรกกับการเดินทางระจนไยัยกับเส้นทางแบบนี้นะ เพราะว่าปกติเขาจะใส่เส้นทางเอลักเนาะแต่ว่าเมื่อนี้สรลองใส่เส้นทางลัดเบึงเนาะว่าการเดินทางสิสะดวกสบายแบบใดอ่ะติดตามไปน้กันพี่น้องักไคยจากเส้นทางแคบคลองเมืองน่านรวมพระบางสำหรับอีพนี้บ่าวสิเสิบาพอพาเมเดินทางจากชัยบุรีเลาะของไปสู่หลวงพระบางพี่น้องปกติเขาจะเดินทางเส้นลักระยะทางประมาณ ร้อ,อยยี่สิบกิโลหรือว่าร้อยเศร้ลแต่ว่าเมื่อนี้บาวสักจึกสี่ลัดไปทางแคมของเนาะส่งใส่เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงการเดินทางสิเป็นจังไรนั่นอย่าเลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บาวสักจึกได้เด้อพี่น้องอ๋การเดินทางเมื่อนี้ก็ดีใจพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าเป็นถนนชนบทกว่าใดเนาะ ทางหลวงชนบทเนาะเพิ่นกำลังปรับกำลังเกรเนาะโอ้บาสิกกาดีใจอาวสันเนาะเพราะว่า,าการเดินทางนี่เป็นครั้งแรกแดดเนาะบ่มั่นใจว่าทางหน้าสิเกิดหยังขึ้นเนะเาะว่าสิก,กะลุ้นสุดทางเลยว่าข้างหน้าสิเป็นจังได๋ได้ยินแต่เขาว่าเออทางมันเออเป็นบ่ดีได้ยังซั่นจังซี่นะก็เลยว่าเออจังได๋ก็อยากถ่ายคลิปมาให้เบิง่งแล้วก็อยากฮู้อยากเห็นแดดก็เลยว่าตัดสินใจเดินทาง เส้นทางซ้ายนี่พี่น้องเดินทางสบิดกับหูซึกเปรียป้ยวเนาะเพราะว่าบ่มมีรถยนต์ผ่านหลังจากนั้นก็เริ่มเห็นรถชาวบ้านเนาะที่ออกไปทำมาหากินขา,ขายกันแล้วแต่เนาะหูซึกว่าโอ้ยถนนนี้มันคือคักเทบเบาสักเยียบเต็มสปีดเลยเออแล้วไปเจอเอ่พันุเห็ดขวดีดีเนาะอันนี้ก็คือแบบว่าแม่น้ำคลองในพี่น้อง โมบา้านนี่กคโอ้หลายโมบ้านคักเนาะบ่เป็นตะยานคือคิดหลังจากนั้นบัลสัสจิกกักสปีดต่อเนาะเส้นทางเลาะของโอ้ยบรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องบางบอนบัลสัสจิกกัอกจอดถ่ายรูปถ่ายห้อยเนาะบรรยากาศเออ่กลางไ้กลางหน้าแล้วไปเจอหม่องนึงพี่น้องโอ้บัลสัสจิกตกใจเลยว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านเนาะแต่ว่าสังเกตเบิง่งเออ่รถจักเข้าก็ไปได้บัลสัสจิกก็กเลยลงไปร้อนไหม โอ้รถไปยังยังัวโอ้เทสจะได้บ้านี่ยัง่างมากซ่วงบ้างแต่โมมี่ก็ยกซื้รถกันก็ได้ในมีเนาะเกียมมากพ่อเป็นบ่กไปนำกันจะก้นดิไปเฮ็ดเกียอยู่มึงล่วงว่ะไปเฮ็ดบุญเงินผ้าให้โอ้เดี๋ยวเดี๋ย้สามขั้นเนาะ mừng luang cái tay mừng luang tay ờ nhắc cay vào khăn này nhắc cay vào đôi cái vô cay đợi, đợi. ขอขับใจไอ้ขับใจโค้เนี่ยมันต้องเนโคใหม่เลยจ้อมาหอดบันีน้พี่น้องวิวนี่สุดยอดเลยเนาะวิวสุดยอดเลยนี่มาหอดมองนี่งโคเนาะทางก็สะดวกสบายขนาดเลย เส้นทางีสวยงามมีดพี่น้องเนาะเส้นทางแค้มคลองเลี้ยวเห็นลำคลองเห็นวิถีชีวิตเห็นถนนแบบนี้โอ้ยกินไอเนาะกินไอบันนอกบันหน้าโอ้ยรู้สึกว่าสากแบตเต็มหลังเลยพี่น้องทางอาจจะกดเขียวนอยนึงแต่ว่าไม่มีปัญหาเด้อเนาะดีกว่าเขาไปทางที่มีลมในลายสักนะเือว่าเป็นทางหลัดจาก เมืองน่านหาโลขบางลว่าใช้ใช้ใชยาบุรีหาโลขบางนะจาาร้อยยี่สิกิโลเรือเรียกหกสิี่กิโลแสดงว่าเขา,เ,าเดินทางไม่ได้สามสิบกิโลก็จะไปโพอยู่ที่น้ำตกควางซี่สวยงามงงามิลีตบขคอตัวนี้ไปล้วงงามมิลีตบงามมิลีเป็นทงไใทรสงหน้า อ้าวหอดอ้องเขาบ้างอะไได้นี่นะเพรนักมองพี่้องเป็นตัวจริงเด้อาะว่าสิหอดลงเขาบ้างไว้ไปนีราะบอกวขาดอกไม้ป่าทันทุสมอ้ยงาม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 ทลายงามดอกไม้ป่างามตัดธรรมศาสงามผูกป่าาใหม่ว้า เี่กว่าขุมทายเลยไม่ด้ต่ว่าประเภทรถเก๋งรถยังอย่างเี้ยครบกวันมา,านกพอส่งีองคนกับสต๊กเนาะแต่ว่านานแรนนี่มันมีปัญหาไปด้อยสุดยอดดิสุดยอดชิบอยด์ชิบอด วยงามบ่ภูเขาแม่ยนมาร์โค้ดไฮขอสุต่โปานนี้แหละดอกการเดินทางเนาะเห็นภูเขาเห็นแม่ยนมาก็เรีกว่าสุงยอดสุดยอดอาจจะมีบวกควายเดลยพี่น้องเพราะว่าตั้งทั้งในโซนอเมริกาเราอาจจะมีบวกควายเป็นเรื่องธรรมดาคือว่าเดินทางสะดวกสบายเลยเรียบเทียบเลยบนอื่นนี้ เขเกียว่าเสนิงเนี่ยเกษตรถนน,นลาดย,ยางนี่คนชิมาทางนี้ไลยกว่าทางน่ะเนาะถ้าไหนมันจะขึ้นผู้หล่ยพี่ยผอ้บวก ถนนคือว่าจังใหญ่เก่าเลยพี่น้องเนาะเอคิดว่าพอเกินสิบปีนปเนาะมันอาจจะมีแผน่นลาดยางมาไก,ก็ได้เพราะว่าสมโค้ายังคนเคยเห็นดีเลยเนาะเรื่แต่บางอย่างต้อยถนน,กเ,นเกษตรก็ใหญ่โอ้สะดวกสบายดีพี่เนะาะเด็กน,นี้เด็กน,นี้คนนี่เส้นนี้สิญญสได้เป็นเส้นหลักก็ว่าได้รนี่ บ้านนี้เขาเป็นปูหินอันนี้ก็สิสซางควาตี้นี่น่าจะเป็นซีมือเขาสาบานะอ้ยพี่น้องสะดวกสบายครับมาเสร็จนี่บนทางกับบักเฮยไเสร็จี้อีกโบวกบวเท่าไรกิโลกับซีเมนน้นนำตกตาดกวางซี่เลยนี่พี่น้อง เด็กทางเป็นตาดโบซีเนะนีย่ยมาหอดเรียกว่าได้แมนนันควานน้ำซี่นี่นะเพรานะว่าบมเห็นตกระจัดติดไปว่าพี่น้องนี่มาหอดทางเขาน้ำตกตาเลยตัวนี้แล้มเนตนะครับแต่วัดกระงามเลยวัดกราจ่าง เยก็ในที่สุดทำเกษตรมาโพทางยางแล้วพี่น้องแต่ซามแยงขั้งนานี้เป็น,นทางไปน้ำตกต,ตาดกองซีโอ,โอก้พี่น้องัาย,ยามหน้านี่ มาเยียนน่ยมนานมาเยี่ยนายนาคบันได้พี่น้องเอ้ยครับครับ ซีพี่น้องเนาะที่เลยมาจากตกองตดกวองซีอันนี้เกิดงานน้ำดื่มดอนถักสาน้ำใส,ส่ซีโอ,โอเคอพี่น้องในที่สุดเรเาก็มาหอดบ้านอูเนาะทางเขาต,ต,ต้อาตัดกวองซีพี่นอ้องรถมาแต่ต,ต,ต้อาตัดกวองซี นี่คือทางกลับลรงยาบางในที่สุดบ่าวสกิจก็ับมาหอดลรงยาบางพี่น้องใช้เวลาเดินทาง2ชัสุโมงกับ30นาทีขอขอบคุณขอบคุณที่ท่านติดตามเนาะขอให้ทานอยู่ดีม่แห้งความเจ็บจะได้ความขยามีพอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ่าวสกิกขอลาไปก่อนพบกันใหม่ EP ต่อไป